ปะทะกันแล้ว ตุรกีซีเรียรุมสหรัฐเปิดศึกกันนัวเนียทั้งภาคพื้นดินและอากาศ โปรดกดปุ่มติดตามด้านล่างไว้เพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป ด้วยเพิ่งเกิดเหตุระเบิดพลีชีพในกรุงอังการาใกล้รัฐสภาตุรกี ต่อมากลุ่มก่อการร้ายเคอร์ดิสถาน PKK ออกมายอมรับว่าเป็นฝีมือของพวกตน กลุ่มนี้สวีเดนให้การสนับสนุนมีที่มั่นในดินแดนซีเรีย โดยมีกองทัพสหรัฐตั้งฐานทัพให้การอารักขา ล่าสุดกองทัพอากาศตุรกีเอาคืนส่งอากาศยานโดรน ANKA-S ลำใหญ่ติดอาวุธจำนวนหลายลำ ใช้เวลาทั้งกลางวันและกลางคืนโจมตีจรวดทำลายคลังน้ำมัน และแหล่งน้ำมันเถื่อนของชาวเคิร์ดที่ผิดกฎหมายในซีเรีย ที่นี่กองทัพสหรัฐจะขโมยน้ำมันโดยใช้ขบวนรถบรรทุก นำผ่านข้ามชายแดนไปดินแดนอิรัก โดยกองทัพอากาศสหรัฐสั่งตอบโต้ใช้เครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เอ จากฝูงบินขับไล่ที่ประจำการในฐานทัพเถื่อนในซีเรีย แล้วสั่งยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม ไล่สอยโดรน ANKA-S ของตุรกีที่บินทางเหนือของเขตฮาซากะและถูกยิงตกหนึ่งลำ เพื่อแสดงถึงว่าสหรัฐให้การคุ้มครองกลุ่มติดอาวุธนอกกฎหมายเคอร์ดิสถาน PKK ทางตุรกีอย่ามาแหยม กองทัพตุรกีโกรธมากได้ส่งฝูงโดรนออกไปอีก โจมตีคลังน้ำมันสามแห่งที่กลุ่มติดอาวุธ SDF เป็นเจ้าของ ซึ่งเป็นจุดที่สหรัฐส่งออกน้ำมันเป็นประจำ โรงกลั่นน้ำมันในเมืองคาดดาฮอน คลังน้ำมันอัลกอทางตอนเหนือของอันจาวาดิยา และคลังน้ำมันไซดาในพื้นที่อันกอตานิยาถูกโดรนตุรกีโจมตีเกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง นับเป็นการเปิดหน้าปะทะกันโดยตรงระหว่างอาวุธของกองทัพอากาศตุรกี และกองทัพอากาศสหรัฐที่ทั้งคู่เป็นประเทศในฝ่ายสัมพันธมิตรกลุ่มนาโต้ด้วยกันเอง แต่การที่ตุรกีจะส่งโดรนมาถล่มกลุ่มก่อการร้ายชาวเคิร์ดได้ จะต้องได้รับไฟเขียวจากกองทัพอากาศรัสเซีย ที่ปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศบริเวณที่เกิดเหตุปะทะกันระหว่างตุรกีและสหรัฐ ทำให้เครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เอ อาศัยช่องว่างในขณะนั้นบินมาสอยโดรน ANKA-S ของตุรกีจนร่วงได้ คาดว่าจะยิ่งยั่วยุทำให้กองทัพตุรกีหัวร้อนมากขึ้น เพิ่มจำนวนการส่งโดรนโจมตีไปทำลายคลังและแหล่งน้ำมันชาวเคิร์ด ที่เป็นบริษัทน้ำมันของสหรัฐไปรับเหมาขุดเจาะอยู่ เพราะตุรกียังไม่หายโกรธที่โดนลูกคมโจมตีด้วยระเบิดในเมืองหลวง เมื่อเดือนก่อนผู้ก่อการร้ายไอซิสในเครือกลุ่มติดอาวุธ SDF ที่สหรัฐสนับสนุน ได้จุดชนวนระเบิดในอุโมงค์ที่ตั้งอยู่ใต้ที่มั่นของกองทัพซีเรีย ส่งผลให้ทหารซีเรียเสียชีวิต สิบเอ็ด นายในเมืองอิดลิบ จากรายงานขององค์กรซอซึ่งเป็น เอ็น จี โอ มีสำนักงานสนับสนุนในสหราชอาณาจักร ผู้ก่อการร้ายชุดนี้ทำตามแนวทางคำสั่งของทำเนียบขาวในการโจมตีซีเรีย ข่มขู่การกลับเข้าสู่กลุ่มสันนิบาตอาหรับ อีกทั้งกองทัพสหรัฐยังใช้กลุ่มติดอาวุธ SDF ของเคิร์ดปิดถนนบางส่วน แล้วบุกปล้นเรือนจำปล่อยตัวผู้ก่อการร้ายไอซิส หลบหนีจากเรือนจำในเมืองอันฮาซาคาทางตอนเหนือของซีเรีย จากนั้นกลุ่มติดอาวุธ SDF ซึ่งเป็นกองกำลังส่วนหนึ่งของชาวเคิร์ด YPG และ PKK โดยการสนับสนุนของสหรัฐควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดรอบเกาะ อันฮาซาคา อเลปโป และเดียเอสซอได้จับกุมหัวหน้าทหารของรัฐบาลซีเรีย ทำให้เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างกองทัพซีเรียกับกองกำลังของสหรัฐ ในจังหวัดเดียเอสซอทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย โดยสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐในซีเรียได้ส่งเจ้าหน้าที่สองคน พบกับกลุ่ม SDF และกลุ่ม SDC ให้คำมั่นจะมายืนเคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัว จึงเกิดการปะทะกันรุนแรงต่อเนื่องภาคพื้นดินภูมิภาคไซบานใกล้แหล่งน้ำมันโอมา ที่ตั้งของฐานทัพเถื่อนของกองทัพสหรัฐ โดยพบซากรถยานเกราะเทพของสหรัฐหลายคัน พรรคแรงงานเคอร์ดิสถาน PKK ได้ส่งกำลังเสริม เพื่อมาช่วยเหลือกลุ่มติดอาวุธ SDF ที่เป็นปุ๋ยเฝ้าทะเลทรายกว่า ยี่สิบสอง รายในเมืองเดียเอสซอ ทหารรับจ้างแวกเนอร์ พี เอ็ม ซี รัสเซียจากชนบททางตะวันออกเมืองฮอมของซีเรีย ได้ถูกส่งไปยังเมืองอเลปโปแล้วพร้อมกับกองกำลังติดอาวุธเอชบุลเลาะห์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็ถูกส่งมาถึงภูมิภาคนี้เช่นกัน การมาถึงของกลุ่มทหารรับจ้างแวกเนอร์แสดงให้เห็นการสู้รบดุเดือดตามมา ล่าสุดจึงเกิดสงครามการสู้รบระหว่างประเทศนาโต้กับนาโต้ด้วยกันเอง มีการยิงและระเบิดอย่างต่อเนื่องในท้องฟ้ายามค่ำคืน โดยกลุ่มติดอาวุธ SDF ชาวเคิร์ดที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ยิงใส่พื้นที่ยึดครองของตุรกี ในภูมิภาคไออิซาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย โดยปกติแล้วการปะทะกันด้วยอาวุธระหว่างฝ่ายสหรัฐและกลุ่มติดอาวุธ SDF ชาวเคิร์ด กับฝ่ายกองทัพตุรกีและกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ที่ตุรกีสนับสนุน จะไม่จบลงโดยง่ายในเวลาที่รวดเร็วและจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่กลุ่มติดอาวุธ SDF ชาวเคิร์ดมีจุดอ่อนคือ เมื่อกองทัพตุรกีส่งโดรนโจมตีและยิงจรวดใส่คลังน้ำมันและแหล่งน้ำมันของบริษัทสหรัฐ จนพังยับเยินมากขึ้นเรื่อยๆทางสหรัฐก็จะเป็นฝ่ายติดต่อมาขอเจรจากับตุรกีเอง แต่ฝ่ายตุรกีจะไม่ยอมหยุดโจมตีตราบใดที่ตนยังไม่หายแค้น ที่ผ่านมาสหรัฐส่งกองทัพยึดครองแหล่งน้ำมันในดินแดนซีเรียมานานหลายสิบปีแล้ว รัฐบาลขับไล่ก็ไม่ยอมไป ยังคงแอบขโมยพลังงานน้ำมันก๊าซและอาหารข้าวสาลีชาวบ้าน กระทรวงต่างประเทศซีเรียระบุว่าเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความสูญเสียจากน้ำมันและก๊าซมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์หรือราว สามจุดหกแปด ล้านล้านบาท จึงเรียกร้องสหประชาชาติขอค่าชดเชยจากรัฐบาลสหรัฐในการขโมยและปล้นสะดมที่ผิดกฎหมาย จากแหล่งพลังงานทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ขัดต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และนำไปสู่ความยากจนและความทุกข์ยากของประชาชนชาวซีเรีย สรุปกองทัพสหรัฐและกลุ่มติดอาวุธในเครือคือ ISIS SDF SDC YPG PKK กำลังปะทะภาคพื้นดินกับกองทัพซีเรียที่มีอิหร่านและรัสเซียให้การสนับสนุน ส่วนสงครามทางอากาศเป็นการปะทะกันโดยตรงระหว่างกองทัพอากาศตุรกีกับกองทัพอากาศสหรัฐ ที่ต้องการอารักขากลุ่มติดอาวุธของตนสารพัดชื่อ เป็นการต่อสู้ที่มีเป้าหมายร่วมกันสองฝ่ายคือซีเรียและตุรกี เพื่อรุมขับไล่สหรัฐออกไปจากดินแดนในย่านนี้ โดยมีกองหนุนขาใหญ่อิหร่านและรัสเซียจะมายืนเคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัว ลุยกับสหรัฐไปได้เลยจะสนับสนุนอาวุธส่งให้ไม่อั้นแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจโดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป